สวัสดีครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นปกติสุขของทุกคนบนโลกนี้ รวมไปถึงพี่น้องชุมชนชาวไทยในสหรัฐด้วย สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้เข้าให้ความช่วยเหลือและดำเนินการต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ช่วยบรรเทาปัญหาและความทุกข์ยากให้กับชุมชนชาวไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา สถานกงสุลใหญ่ได้กลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้มาตรการและคำแนะนำของ Centers for Disease Control and Prevention หรือ ซี ดี ซี และคำสั่งป้องกันการแพร่ระบาดของทางการรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้รายละเอียดตามประกาศสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสที่ สามสิบทับสองห้าหกสาม ครับ นอกจากนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สถานกงสุลใหญ่มีภารกิจสำคัญในการออกหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทย ให้คำแนะนำต่างๆ ประสานงานกับสายการบิน ตลอดจนอำนวยความสะดวกณท่าอากาศยานให้กับคนไทยในสหรัฐ ที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทย รวมถึงปัจจุบันกว่า ยี่สิบ เที่ยวบิน รวมเป็นจำนวนผู้เดินทางเกือบ สองพัน คน และสถานกงสุลใหญ่ยังคงอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านต่อไป จนกว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยจะสามารถทำได้ตามปกติ โดยท่านที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทย ขอให้ท่านลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสครับ เกี่ยวกับความเป็นอยู่และสุขอนามัยของพี่น้องชุมชนชาวไทย สถานกงสุลใหญ่ได้แจกหน้ากากผ้าให้กับชุมชนไทยในรัฐต่างๆในเขตอาณา ผ่านสมาคมไทยในพื้นที่ เช่น สมาคมไทยแห่งรัฐวอชิงตัน สมาคมไทยแห่งรัฐยูทาห์ และสมาคมไทยแห่งรัฐอาริโซนา สถานกงสุลใหญ่ยังได้ร่วมกับสมาคม ชมรมต่างๆ นำถุงยางชีพ ออกแจกจ่ายให้กับพี่น้องในชุมชนไทยที่เดือดร้อนในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ สถานกงสุลใหญ่ยังได้สนับสนุนงบประมาณให้กับสมาคมและชมรมไทยต่างๆ ที่จัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือคนไทย เช่น สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ และสมาคมพยาบาลแห่งแคลิฟอร์เนีย ที่คอยช่วยเหลืองานกงสุลในการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนไทยในเขตอาณา สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ และ Hollywood Career College ในการจัดทำโครงการปันน้ำใจให้เครื่องยังชีพ ผ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า และโครงการผลิตแอลกอฮอล์เจลล้างมือ สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับสภาหอการค้าแห่งแคลิฟอร์เนีย ในการจัดทำโครงการให้ความรู้เรื่องการกรอกเอกสารและขอรับความช่วยเหลือ สวัสดิการจาก City County State Federal สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับสภาไทยทาวน์ จัดทำโครงการปันอิ่ม แจกอาหารแก่ผู้ยากไร้ และโครงการมอบหน้ากาก ให้กับร้านอาหารและธุรกิจในไทยทาวน์ไว้แจกลูกค้าที่ซื้อครบยอด สิบ ดอลลาร์สหรัฐ สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับสมาคมไทยแห่งรัฐวอชิงตัน จัดทำโครงการแจกหน้ากากผ้าให้กับชุมชนไทยและร้านอาหารไทย สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความห่วงใยถึงพี่น้องชุมชนชาวไทยในเขตอาณาของสถานกงสุลใหญ่ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการท้องถิ่น เช่น หมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงที่ชุมนุมชน หรือที่ที่มีการรวมตัวของคนหมู่มาก และหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็น และหากท่านต้องการความช่วยเหลือ ท่านสามารถติดต่อสถานกงสุลใหญ่ได้ตามช่องทางที่ปรากฏภายหลังดังต่อไปนี้ สวัสดีครับ
เนื่องจาก โคโรนาไวรัส pandemic ภาวะการแพร่กระจายอย่างรุนแรงของโควิด สิบเก้า สถานการณ์ที่เป็นภัยถึงชีวิตและกระทบกระเทือนระบบเศรษฐกิจเป็นไปอย่างมากทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นั้น ทางสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสไม่ได้นิ่งนอนใจในการดูแลคนไทยในต่างแดน นอกจากการช่วยเหลือคนไทยกลับถิ่นฐานเดิมยังประเทศไทยหรือ Repatriation Program แล้ว ทางสถานกงสุลใหญ่ยังได้ร่วมมือกับสมาคมและชมรมต่างๆ ในการถ่ายทอดเพิ่มเติมความรู้จากทางภาครัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ให้ทันกับสถานการณ์แก่คนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้